ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ทุกคนขอโทษนะคะที่แบบลงไลฟ์มาคือแบบ คือมันจุกมากแล้วเราแบบ เราทำอะไรไม่ได้ เราคือเราไม่ได้อยู่ซอยนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้แบบ
เนี่ย แม่ค้าถึงขั้นร้องห่มร้องไห้เลยบอกตลาดเงียบมากซอยมหาจักรเงียบมาก นะร้องไห้จุกอกร้องไห้น้ำตาไหล เราไม่ได้อยู่ตลาดนั้นแต่ว่าเราไม่อยู่ตรงนั้นแต่ว่า รู้สึกแบบ นี่มากเลยอ่ะอึดอั้นตันใจอยากร้องไห้ นี่เป็นไงล่ะ มาถึงจุดที่ นะพ่อค้าแม่ค้าร้องไห้กันหนัก ที่ เขาบอกซอยมหาจักรนะซอยมหาจักร นะครับมันเงียบมันเงียบจริงๆนะมันเงียบคือมันเงียบจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยนี่ครับ นะ เงียบจนถึงขั้นร้องไห้แล้วอ่ะคิดดูสิ ยุคเศรษฐกิจอุ๊งอิ๊ง นะ โอ้โห อุ๊งอิ๊งก็ยังหน้าด้านหน้ามึน นะหน้าหนาต่อไปนะครับไม่ลาออกก็ยังอยู่ซอฟต์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์นะยังแสลนแป้นๆอยู่ <laughs> ยังแสลนแป้นๆจะเป็นวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ นะฉันจะอยู่อย่างเงี้ยแหละนะต่อให้เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจอะไรก็ฉันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะครับแล้วฉันก็จะโทษลุงตู่ไปเรื่อยๆไอ้พวกแสดงก็เหมือนกันพวกแสดงก็บอกโอ้ยมันแย่ตั้งแต่ลุงตู่แล้วลุงตู่กู้มาเยอะแล้วต้องรัฐบาลนี้ใครต่อให้เป็นเทวดาก็แก้ไม่ได้นี่ไอ้พวกแสดง นะ ไอ้พวกแสดงก็ยังอวยอยู่เดี๋ยวเลือกตั้งนี่อีกเดี๋ยวก็พวกเพื่อไทยก็ชนะอีกครับไม่ต้องห่วงฮะ <laughs> นะ คนที่มันเลือกเพื่อไทยยังไงยังไงมันก็เลือกแหละ นะมันไม่มีทางเปลี่ยนง่ายๆหรอก นะครับ นะ นี่แหละก็ต้องทนอยู่ไปอย่างนี้แหละนะครับนะ ปีนี้แค่ร้องไห้นะปีหน้าหนักกว่านี้อีกนะปีหน้านี่ ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะเพราะไม่มีน้ำตาเหลือแล้ว นะครับ นะ <laughs> คนมันบ้าไงคนมันบ้าทักษิณไง คนมันบ้าอุ๊งอิ๊งไง นะ แก้อะไรไม่ได้หรอกท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ รุ่นสมัยลุงตู่นะเศรษฐกิจดีแม่ค้าไม่มีมาร้องไห้อย่างนี้หรอก นะ มีคนละครึ่งมีโอ้โหสารพัดเงินคนจนมีโอ้ย เศรษฐกิจดีรุ่งเรือง นะมาสมัยนี้แหละนะครับ นะ ถึงขั้นร้องไห้แล้วก็คิดดูเองแล้วกัน นะเสื้อแดงก็ยังไม่ตาสว่างหรอกนะเสื้อแดงก็ยังชมยังอวยต่ออยู่นั่นแหละบอกเห็นไหมท่านทักษิณเนี่ยสุดยอดมากท่านทักษิณจะมาแก้เศรษฐกิจ นะยังไม่รู้ตัวไอ้ทักษิณนี่มันจะได้หนีอีกรอบนะยังไม่รู้ตัวนะต่อให้มันหนีไปอีกรอบหนึ่งแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งคนก็ยังเลือกนะ นะครับ ไม่รู้ทำไมนะ โอ้ยมีแต่คน กินหญ้า <laughs> กินข้าวไม่ชอบกินนะชอบกินหญ้านะ คนเสื้อแดงนี่นะ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ